มันมีไอ้ลูกศิษย์โง่ๆคนหนึ่งจำได้ไหมไอ้ที่มันมาดีด กีตาร์ปีใหม่ให้ผมร้องเพลงนะ อ่ามันมันมันบอกผมมันอวยผมนะ มันบอกว่า วิทยวัฒน์ นายเนี่ย มีปัญญามาก แต่เสียอย่างเดียวนายนายขาดสติไอ้สัตว์ ถ้ากูขาดสติกูจะพูดรู้เรื่องและคนมีสติ เพราะมันมีสติทุกคนนะมีสติ แต่จะพูดเป็นทิศทางไหนแค่นั้นเอง เออ ตอนตอนนี้มันเสมอผมเป็นเพื่อนแล้วนะแต่ตอนมาหาผมใหม่ๆนะไอ้โง่ตัวเนี้ย ไอ้ศิษย์ทรยศเนี่ย นะฮะคิดล้างครู มันมากราบส้นตีนผมมันกราบพ่อกราบแม่มันเลย พอมาวันหนึ่งมันตีเสมอผมเป็นเพื่อนกับมันแล้วเห็นนะ เนี่ยไอ้พวกลิ้นสองแฉก มันเหมือนกันเลยไอ้สองตัวเนี่ยมันถึงไปร่วมกันอยู่ไง ถ้ามันไม่เหมือนกันมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ผมนึกบอกนี่ไง เออ <laughs> แล้วมันคิดว่าผมกลัว วิทยเอ่อ อ๋ออิสระ สิ่งที่คุณกลัวกำลังจะเกิดขึ้นกูไม่เคยกลัวอะไร กูมีแต่กระแทกไป ถ้ากูกลัวกูจะพูดธรรมะแบบนี้เหรอ ยิ่งกูพูดแบบนี้เท่าไหร่เนี่ย มโนมันยิ่งดิ้นดิ้นพล่านพล่านไอตัวกิเลสข้างในนะ อย่างนั้นคนมันจะ นั่นกูเหรอเพราะอะไรเพราะมันไปขวางผลประโยชน์พวกมึงไง เออมึงไม่ได้ประโยชน์ไงพวกกูไม่เอาบุญไปล่อเหมือนพวกมึงไงไม่เอา อา สตอรี่ทำท่าทางแบบนั้นไงกูพูดความจริงพวกมึงรับไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แค่นั้นแหละ เออ กูแหมกูจำตั้งแต่อยู่เรือนเทพแล้วมานั่งกราบตีนกูเนี่ย นะ เหมือนกราบพ่อแม่มันนะ เออเห็นไหมล่ะไอ้คนพวกเนี้ย มันจะทำได้หมดเห็นไหม เจอกูไปแย่รังแตนหน่อยนึงอ่ะ <laughs>
นิ่งไม่อยู่
เออกูว่าแล้ว มันจะทนแรงเสียดทานไม่ได้ตัวกิเลสของมึงนั่นนะนะ กูเนี่ยกูสนุกอย่างเดียว ก็กูก็เป็นสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วนะ อืมเพราะกูไม่หลอกลวงใครไง ไม่ตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จให้ใครไง ก็เอาความจริงมาพูดแค่นั้นเอง พวกมึงมันรับไม่ได้ถ้ากูพูดความจริงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ อืม ก็กูบอกว่าคนโง่อยากสอนธรรมะ นะ อืม ถ้ามีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวเนี่ยลูกศิษย์กูทุกคนเนี่ย นะ มันจะดิ้นพล่านพล่านเพราะมันโลภความโลภของมัน นะ ไม่งั้นมันจะ เที่ยวกันไปหลอกเอาบัญชีตัวเองไปให้ลูกศิษย์คนโน้นคนนี้กูอ้างว่ากระเป๋าเดียวกันแหละหนูดูแลอาจารย์พี่ดูแลอาจารย์เหรอ จะให้คนโอนเงินให้มันเหรอ ปะโถเอ้ยเขาโอนมาสถานธรรมมันยังเอาเลย พระนัดอยู่อุดรน่ะโอนมา เข้าสถานธรรมอ่ะ มันยังไม่บอกเลยมันยังเอาเข้ากระเป๋ามันเลยคนเลวอ่ะมันถึงเด้งออกไปไง หัวถึงเป็นขี้กากทุกวันเนี้ย นะฮะ เออเดี๋ยวมันก็ขัดผลประโยชน์กันเองเดี๋ยวมันก็อยู่กันไม่ได้ คอยดูสิถ้าคนมันมีตัวตนกันอยู่ เดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันเอง มันจะสงสารกันได้ไม่นานล่ะเพราะว่ามันไม่เที่ยงเหมือนเหมือนที่มันไม่เที่ยงกับกูแหละเพราะมันประมาทในธรรมกูผิดสัจจวาจา เออตอนแรกมาหากูเนี่ยกราบตีนกูทั้งสอง ตอนนี้เรียกกูเพื่อน อ่ะดีไม่เป็นไร เพื่อนรัก เออ <laughs> เออ เออหมดไปกับกูก็หลายตังค์อยู่นะมึงอ่ะเดี๋ยวไปหมดกับ เดี๋ยวมึงไปหมดกับ กับเพื่อนรักมึงอีก นะ อืมกูบอกว่าพวกมึงเนี่ยมึงไม่เข้าใจเรื่องการปรุงแต่ง เออมึงคิดว่าคนบนโลกใบนี้มันมีสติหมดเว้ย เออมีปัญญาหมด แต่มันเดินไม่ถูกเส้นทางแค่นั้นเองมันไม่เดินตามองค์มรรค มันเป็นคนขี้โกหกมดเท็จ นะฮะมันเป็นคนโลภ หลอกลวงเขาแค่นั้นเองคนมันไม่มันเป็นคนที่ไม่รู้จักบุญคุณของคนเวลาคนช่วยมันนะแค่นั้นแหละ มันถึงชีวิตมันถึงไปไม่รอดหรอกทางโลกอะนะฮะ แล้วล้อเล่นกับสิ่งที่มันสูงสุดนะฮะ คนทุกคนมากราบกู กูก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน นะตามหลักของกูเนี่ยกูไม่ให้ใครมากราบ นั่นกูหรอกมีแต่คนขอกราบกู กูนี่นั่งคุกเข่ากูไม่เคยถือตัวถือตนเหมือนพวกมึงหรอก นะฮะแต่มึงกราบกูเอง นะ มึงกราบกูเหมือนกราบพ่อแม่ นะคิด ไปไกลขนาดไหนแล้วพวกมึงอ่ะไอ้พวกที่หยุดคิดไม่ได้บอก ทำไมพวกคุณถึงหยุดคิดไม่ได้เพราะอะไร เอาอธิบเอาขันธ์ห้ามาอธิบายไอ้บ้า แล้วมึงจะสอนให้เขาหยุดคิดมึงเสือกเอาอธิบายเอาขันธ์ห้ามาอธิบายให้เขา ปรุงแต่ง มันขัดแย้งในตัวมันเอง แต่หัวข้อเนี่ยบอก ทำไม พวกคุณถึงหยุดคิดไม่ได้ มันมีคนหยุดคิดได้คือคนตายไง เออแล้วก็เข้าฌาน นะนอกนั้นจะคิดทุกคน แล้วไม่มีใครไม่มีสติถ้าไม่มีสติมึงไปกินขี้ดิ กล้ากินไหมล่ะ คนบ้ามันกล้านะเว้ย คนบ้าคือคนเสียสติ นี่ไง เรามีสติแต่เราขาดปัญญา เราไม่เข้าใจเราไม่เห็นความจริง เรารู้ตัวไม่ต้องฝึกความรู้ตัว เราไม่ต้องตัดอะไรทิ้งเพราะมันมีอยู่ตลอดเวลา เราไม่สามารถที่จะตัดอะไรได้เลย นะ นี่ไงกูเอาปัญญามาสอนพวกมึงไงกูถึงบอกว่า มึงก็พูดดีแล้วแหละปัญญากูมีมากแต่กูไม่ได้ขาดสติอะไรเลยถ้ากูขาดสติกูจะพูดได้เหรอ กูก็กลายเป็นคนบ้าสิวะ เออ นั่นแหละมันขัดแย้ง กูให้คนพันคนเนี่ย มาถามมาคุยกันเลยว่า คนที่ไม่มีสติคือคนบ้าหรือคนปกติ นะฮะ ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเออถ้าไม่มีสติเราจะรู้เรื่องเหรอเราจะจำอันนู้นอันนี้ได้เหรอ เราจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ นี่ไงต้องฝึกไหมแบบเนี้ย นะกูถามพวกมึงหน่อยสิ แล้วพวกมึงไปทำบ้าบออะไรกันอะ ฮะ มึงทำเพื่อเพื่อจะเป็นเจ้าสำนักหรือไง อยากตั้งสำนัก อืม เนี่ยแหละที่หลงกันอยู่เนี่ย ก็เลยพยายามจะเป็นคนดี พอคนพูดจาไม่เพราะหน่อยไม่เนี่ยไม่มีสติ เออ นั่นแหละใส่ร้ายเขาไปทั่วพวกมึงอะ ถ้าคนไม่มีสติมันจะพูดได้เหรอ เออ นะฮะ คำนี้ก็ไม่ใช่แล้ว เพราะเขา เห็นคนนั้นโมโห เห็นคนนั้นพอเห็นคนหัวเราะ ยกย่อง เออ พอเห็นคนโมโหบอกขาดสติ มึงปัญญาอ่อนมัน คนน่ะเวลามันโมโหน่ะมันควบคุมสติไม่ได้แค่นั้นเองมันไม่ใช่ไม่มีสติหรือขาดสติ นะฮะ ถ้าพูดตามหลักแล้วเนี่ย คือกำลังโทสะมันแรงกว่าแค่นั้นแหละ ที่สำคัญคนโลกโลกเขาไม่เคยเห็นกำลังโทสะ เออแต่กูเห็นหมดกูจะใช้ไม่ใช้แค่นั้นเอง คนโลกโลกเขาไม่เห็นความคิด เขารู้แค่ความคิดเขาอยู่ในความคิด เออ เขาเลยสู้กำลังของ ราคะโทสะโมหะไม่ไหว เออกูจะใช้ก็ได้กูเห็นมันกูเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์กูไม่ได้ปฏิเสธและกูไม่ได้ละมันกูไม่ได้ห้ามมัน เนี่ยพวกมึงไม่เข้าใจในสิ่งที่กูพูดหรอกเพราะพวกมึงเข้าไม่ถึงธรรมกูเข้าไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมตถาคต คำว่าตถาคตคือมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นของมันแบบนั้นมันไม่มีมึงไปทำอะไรมึงไปปล่อยไปละไปวางไปฝึกสติไปอยู่กับรู้นะ ทำเป็นไปสอนเขาให้เรามีสติ มึงปัญญาอ่อนไหม ฮะ คนทุกคนมันไม่มีสติเลยมึงก็ต้องสอนปัญญาสิผิดชอบชั่วดีนะ อันไหนผิดอันไหนถูกนั่นคือสอนแบบนั้นสอนให้เรารู้สึกว่าอะไรมันไม่เที่ยง ชี้ให้เขาเห็นสิถ้ามึงแน่จริงอ่ะ ปะโถเอ้ยเอาความจำไปสอนหลานกูก็สอนได้ หลานกูบอกไม่คิดก็ไม่มีอะไรเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรว่างเปล่าเนี่ย หลานกูเนี่ยอยู่อนุบาล <laughs> เพราะมันมันได้ยินมาจากไหนมันจำมาจากกูไง แล้วคนหลายๆทุกคนเดี๋ยวนี้มันก็จำไปจากกู เริ่ม ไอ้ไอ้ไอ้ หลวงปู่หลวงตา นะ <laughs> หลวงพ่อ เมื่อก่อนมึงไปตามฟังดูนะ นะอย่าให้กูเอ่ยชื่อเดี๋ยวแม่งก็เป็นเรื่องเป็นราวอีก เมื่อก่อนพูดอีกแบบหนึ่งนะตอนนี้เริ่มมาพูดเหมือนกูนะเออ เนี่ยมึงไปมึงไปตามดูอะไปตามดูคลิปเก่าๆพวกเขาพวกเขานะเดี๋ยวนี้จูนมาหากูหมดเลยเพราะอะไรเพราะกูมันคำพูดของกูเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้พวกมึงก็จึงหนีไม่ได้เหมือนมึง เหมือนคนทุกคนปฏิเสธไตรลักษณ์ของพุทธเจ้าไม่ได้แหละ ถึงจะแถไปยังไงมันก็หนีไม่พ้นไตรลักษณ์เพราะอะไร เพราะพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรมท่านอ้อมไว้หมดเลย พวกมึงเนี่ยหนีหลักของท่านไม่ได้ไงเพราะถ้าพวกมึงหนีหลักของท่านไม่มีใครศรัทธาพวกมึง แม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมมึงก็ต้องไปใช้ เออ มึงก็ต้องวางมาดวางทรง พวกมึงยังไม่เข้าใจตถาคตพวกมึงอะอยากดัดจริตอยากจะเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์การพูดการจาพระองค์ดี แต่พวกมึงอะเป็นลูกยาจก เป็นลูกคนตัดฟืนอย่างเงี้ยเป็นลูกคนงานก่อสร้าง อย่างเงี้ย มึงไม่ใช่ลูก อ่ะผู้ดีอย่างเงี้ยมึง บอกมึงเป็นลูกมึงเกิดในสลัมอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่พูดจาไม่ค่อยเพราะ แต่มึงอยากดัดจริตอยากเป็นผู้เจ้าพอมึงมาบวชหรือมาถือศีลเห็นไหมมึงไม่ได้เป็นตัวของมึงเอง มึงต้องเป็นตัวของมึงเองไม่ต้องไปหลอกลวงใครไม่ต้องไปดัดจริตต้องไปสร้างภาพหรอก นะฮะ แค่มรรคมีองค์แปดเนี่ย เออแม้แต่คำว่าสัมมาชอบมึงก็ยังไม่รู้การดำริชอบมึงก็ยังไม่เข้าใจเลย นะฮะ เบียดเบียนชอบทางสายกลาง พวกมึงอะสอนให้สละออกให้หมดแต่กูเห็นโลภกันทั้งหมดเลยมาอยู่กับกูอะเป็นลูกศิษย์ แต่ละตัว เออ พุทธเจ้าไม่เคยสอนให้สละออกจนหมดตัว พระเวสสันดรมันแต่งขึ้นทีหลัง นะฮะ เนี่ยมันขัดแย้งในตัวมันเองตถาคต หรือความเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยกูเรียกความเป็นเช่นนั้นเองแล้วกันนะ บอกให้เดินทางสายกลาง ไม่ตึงจนเกินไปไม่หย่อนจนเกินไปไม่เบียดเบียนตัวเองจนเกินไปไม่เบียดเบียนคนอื่นจนเกินไป คำแค่คำแค่นี้พวกมึงก็ตีโจทย์ไม่แตกว่าควรจะใช้ชีวิตยังไงเดินยังไง นะฮะ นี่คือความจริง เออ ความจริงที่พวกมึงยังเข้าไม่เข้าใจมัน เพราะพวกมึงไม่หย่อนก็ตึงอยู่นะ มันไม่เข้าใจความเป็นกลางของชีวิตไง ชีวิตก็คือธรรมะนะเว้ย ไม่ใช่ธรรมะแบบพวกมึงไปอาศัยผ้าสีผ้าอะไรไปอาศัยทำตัว พูดจาเพราะๆมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้น สร้างภาพสร้างสตอรี่ ธรรมะคือชีวิตของมึงเอง เมื่อมึงมีชีวิตมึงเข้าใจชีวิตของมึงมึงเข้าใจ อ่าความเป็นกลางของมึงอ่ะมึงก็จะส่งต่อสิ่งดีๆให้ ให้แก่คนอื่นนั่นแหละมันมีตั้งแต่ขั้นหยาบถึงละเอียดแต่กูสอนเรื่องความละเอียดเลยกูไม่ได้สอนขั้นหยาบ กูจะบอก กูเล่นตัวละเอียด ตรงนั้นกูจบพอ กูจับคนพลิกแค่ตรงนั้นส่วนที่เหลือมรรคมีองค์แปด เมื่อคุณพลิกออกไปจากตัวนั้นคุณเป็นมรรคผลแล้ว ดีชั่วคุณจะเห็นทั้งหมดเลย นะ มันไม่ต้องมานั่งเล่าเรื่องสติหรอกไอ้โง่ ตราบใดที่มันมีปัญญาแล้วเนี่ยสติมันอยู่หน้าสมาธิมันอยู่หลังปัญญามันอยู่สูงสุด นะ ถ้ากูไม่มี สติกูจะมีปัญญาได้ยังไงนะมึงเนี่ยปัญญาอ่อน ฮะ มรรคมีองค์แปดเนี่ย รวมทั้งหมดเป็นปัญญาพวกมึงไม่เข้าใจหรือไง ฮะ สัมมาสติสัมมาสมาธิก็อยู่ในมรรค แล้วมรรคแปดข้อเนี่ยเห็นไหมมรรคผลนิพพานจึงเป็นปัญญากูมีปัญญาแล้วกูต้องไปมีสติแล้วแสดงว่ากูต้องมีสติ อันสมบูรณ์ก่อน เออสติที่มีญาณ มันถึงจะส่งผลถึงถึงปัญญาแค่นี้มึงก็ยังโง่ มึงก็ยังไม่รู้เรื่องเลยยัง ยังไม่มีความฉลาดเฉลียวเลยไม่ฉลาดก็เฉลียวบ้างนะ แล้วกูจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนมีสติ นะฮะ มีสมาธิคณิกะสมาธิมีอยู่แล้วแต่มันไม่ต่อเนื่อง เออมีปัญญาแต่ปัญญานั้นระดับหยาบๆนะฮะ มันปัญญามันเป็นทางโลกอยู่ปัญญาแบบโลกโลกมันยังไม่ปัญญาตัวนั้นมันยังไม่เห็นข้างใน การเห็นข้างในมันต้องอาศัยมรรคความเห็นถูกเข้ามาข้างในมันถึงจะเป็น ปัญญาที่แท้จริง นะฮะ เห็นเข้ามาหาตัวเอง แล้วไม่ต้องมาบอกกูนะมาสอนกูนะว่าอาจารย์เห็นตัวเองหรือยัง เออ เวลาตัวเองโกรธไม่ได้เลยไม่ต้องมาสอนกูกูผ่านจุดนี้มาหมดถ้าไม่เห็นกูถ้ากูไม่เห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งไม่เห็นทุกอย่างว่ามันไม่เที่ยงอ่ะ กูไม่มีปัญญากูจะมาสอนคนเลยกูจะมาสอนพวกมึงแล้วพวกมึงจะมาหากูเลย มากราบตีนกราบส้นตีนกูอะตอนมาใหม่ๆทุกคนน่ะ แล้วต่อพอออกจากกูไปเป็นไง ด่ากูว่ากูสารพัดใส่ความกู ทุกเรื่องอ่ะ เออ นะ นี่ถ้าเป็นทางโลก เขาก็คง เขาก็คง ทำเป็นคดีกันแล้วแหละ นะฮะ เออหลอกลวงกูมาตลอด อืม นี่ไง มันไม่เข้าใจหรือไง พากันไปฝึกอะไรสติเนี่ยพากันไปฝึกความรู้ตัวเนี่ย ทั้งที่ตัวเองก็มีชีวิตยังไม่ตายเลย เออสติก็มีอยู่แล้วไม่งั้นจะกินข้าวตักข้าวใส่ปากถูกตบยุงถูกเหรอเกาถูกแล้วขนาดหลังคันนี่แม่งยังไม่เกาแม่นเลย กูไม่เห็นต้องเอาลูกกระตาหย่อนลงไปข้างหลัง มึงก็ไปเกาแม่นอย่างเลยมึงบอกคนอื่นมาเกาให้มึงอ่ะ ต่อกูจะบอกนะ มึงให้พระอรหันต์มาเกาให้มึงอ่ะมึงบอกว่าเนี่ยคันหลังคันหลังเนี่ยกูอยากดูซิไอ้พระอรหันต์ที่มันมีสติสมบูรณ์เนี่ยที่มึงบอกว่าสติ มันจะเกาถูกไหม ถูกที่มึงคันไหม กูว่า มึงอาจจะเกาถูก <laughs> เขาเรียกปัจจตัง นะ โอ้ พอใจไม่พอใจเพราะมันมีสติไง มาถึงรู้จักไง เออ นี่ไงสติมันมาจากขันธ์ห้านะกูจะบอกเมื่อไหร่มึงมีขันธ์ห้าครบเนี่ยมึงไม่หายไปสักขันธ์นะมึงมีสติ นะฮะ เออ กูจะบอก มึงมีสติอยู่แต่ถ้าสติมึงแตกแล้วเนี่ยมึงจะเพี้ยนมันจะเป็นบ้า คือสติแตกมันไม่มีมันขาดสัมปชัญญะขาด ความสมาธิความตั้งมั่นไง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะเออ สติเลยแตก คิดเยอะคิดมากจนสติแตกก็เลยเป็นบ้าความคิดก็เลยเต็มไปในหัว ความคิดเลย เลยอยู่เลยเลยไม่มีการพักผ่อนเลยเลยนอนไม่หลับมีแต่ความคิดอยู่คนบ้ามันเลยอยู่แต่กับความคิดตลอดเวลา มันเลยเป็นบ้าไง กูไม่ต้องอะไรหรอกมึงลองคิดสักสามวันเนี่ยมึงอยู่ในความคิดสักสามวันมึงไม่ต้องหลับต้องนอนมึงจะหลอนทันทีเลย มึงจะเป็นบ้าทันทีมึงจะเริ่มสติแตกเลยกูจะบอกเป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆแบบวิทยาศาสตร์ด้วยไม่มีความพิสดารอะไรเลย นะ อืมกูเห็นเถียงกันในเรื่องสติเนี่ย มา ตั้งแต่กูจำความได้กูก็เชื่อแม่งสมัยก่อน กูก็ไปฝึกสติอยู่นั่นนะ อืม คือจะรักษามันไว้อะทั้งๆที่มันไม่เที่ยง เออเวลาเห็นมันก็จำได้มันก็มีสติอยู่แล้ว เออ หิวอิ่ม พอใจไม่พอใจผิดชอบชั่วดีมันก็มีสติอยู่แล้ว เออ แล้วก็มีปัญญาอันไหนมัน เลวมันทรามจะไปทำอะไรให้กูไปฆ่าสัตว์กูไม่ฆ่า เออ นะ ให้กูไปลักเล็กขโมยเอากูไม่เอา ให้กูเดินไปตลาดกูไม่พูดไปด่าแม่ค้ากูก็ไม่เอาอีก เออ นี่ไง เพราะอันไหนมัน รู้ผิดชอบชั่วดีไง ฮะ นี่ไงสติปัญญา มีสติถึงมีปัญญาใช่ไหมเขาบอก ไอ้นี่บอกกูกูนี่ปัญญาเยอะ เอ้ไอ้โง่เอ้ย เออ ใช้นามสกุลกูนะพวกมึงอ่ะอิสระ <laughs> บอกกูกูอ่ะ ปัญญามีปัญญามากแต่ขาดแต่ขาดสติ มึงพูดยังไงวะกูงงกับมึงวะ เขาเขาไม่ได้เอาจัดปัญญาอยู่ข้างหน้าสตินะเขาไม่ได้ว่าโอ้พอมีปัญญาจึงมีสติเขาไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ เขาก็บอกสติปัญญาที่ไหนเขาก็พูดคำว่าสติปัญญาปัญญาตบท้ายทีหลังหมดเลย สติสมาธิปัญญาเขาวางปัญญาวางไว้หลักท้ายหมดเลย ไม่มีใครบอกว่าปัญญาสมาธิสติเลย ไม่มีใครบอกว่าปัญญาสติสมาธิไม่มี มีแต่สติปัญญาสติสมาธิปัญญา เห็นไหม ขนาดตรงไหนเอาปัญญาจัดไว้หลังหมดเลยศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมล่ะ เออ เออ นี่ไง พวกมึงสติมันเยอะเกินไงมันเลยมันเลยหลอนมันเลยปัญญาอ่อน อืม พวกที่พยายามมีสติมากๆอ่ะ ไม่โกรธไม่เกลียดใคร เก็บไม่ว่าให้ใครมากเออ สิ่งที่ว่ามันสมควรที่จะว่านะฮะ อืม เออ ไม่งั้น เหมือนเราว่าลูกเนี่ยคนที่มีสติเขาก็จะไม่ด่าลูกเขาจะไม่ตีลูกลูกเลวเขาก็จะไม่อบรมสั่งสอนเพราะเราไม่มีสติเขาจะไม่ด่า ลูกขโมยเงินก็จะไม่ด่าห้ามด่าห้ามตีเพราะเราจะไม่มีสติ <laughs> ถูกไหม ห้ามห้ามทำอะไรเลย ห้ามโกรธด้วยเดี๋ยวขาดสติมึงจะโกรธกูนะ พวกมึงห้ามโกรธกูนะเวลากูพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพวกมึงจะขาดสติ มึงเป็นคนไม่ดีนะถ้าขาดสติ ฮะ เออ ถ้ามึงโกรธกูเมื่อไหร่มึงจะกลายเป็นคนบ้ามึงจะเป็นคนไม่ ไม่มีสติปล่อยให้กูอ่ะ เป็นคนเดียวกูเป็นบ้าคนบ้าคนเดียวเป็นคนบ้าที่มีปัญญาช่วยคนให้พ้นออกจากโลกบ้าความคิด โลกหลงความรู้ เออโลกหลงความจำโลกหลงตัวหลงตนหลงว่าตัวเองนี้ เข้าใจ เข้าใจหาเลยเข้าใจทางความคิด เออ มันไม่มีอะไรให้มึงเข้าใจหรอกเพราะพระเจ้าท่านสอนพ้นจากสัญญาสังขารวิญญาณมึงไม่มีว่ามึงจะไปเข้าใจอะไรในเมื่อมันพ้นไปจากตรงนั้นนะ ฮะ มึงจะไปจำไม่รู้อะไรไอ้ที่มึงจำมึงรู้แต่มึงหลงกันทั้งนั้นแหละโอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้ เดี๋ยวเก็บแรงไว้ ช่วยลูกศิษย์นะฮะ เพราะเดือนนี้เดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ย ก็น่าจะมาเรื่อยๆแต่ที่แน่ๆวันที่แปดเนี่ย ก็มาสิบ สิบเอ็ดคนลุงเม้ง ผู้สนับสนุน ลุงเม้งนี่บริจาค กับผมมาสี่แสนบริจาคสถานธรรม นะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง เวลาแกมาทีแกเอาของมาสถานธรรมเนี่ย นะ โอเค เดี๋ยวไอ้เคนไอ้เคนบอกแกมา ไอ้ตะ ใครอีกวะ จำไม่ได้ วันนี้ก็มีแม่ชีรูปหนึ่งมาขอพึ่งใบบุญอาจารย์ เอ่อ มาจากภูทับเบิกก็ไม่เป็นไร ผมก็เมตตาอยู่แล้ว เธอก็ไปมาหลายที่แล้วเธอก็บอกตรงไหนก็อาจารย์เอ้ย แม่ชีก็ไม่อยากเล่าอะไรหรอก มันจะเสียหายเขา มันเห็นมาหมดเลย แต่ละวัดแต่ละวา เล่าให้อาจารย์ฟังคนเดียวก็พอว่ามันเป็นยังไง เออ เออไม่เป็นไรไม่มีที่ไปไม่มีที่อยู่ก็ เออมาอยู่ที่นี่ ที่นี่ก็ต้อนรับเสมอขอให้เป็นคนดีมีสัจจะวาจาอย่าเป็นคนเลวผมเมตตาผมสงสารเฉยๆนะผมเป็นคนเมตตาสูง นะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปที่นี่ยินดีต้อนรับ แกบอกแกไปอยู่ที่ไหนไม่ได้เพราะว่าอยู่กับเขาไม่ได้เพราะ พอฟังอาจารย์วิทย์มันใช่เลย นะ แกมันมันไม่มีอะไรกดดัน อาจารย์พูดตรง พูดถูก สิ่งที่ตัวเองไปประสบมามันใช่อย่างที่อาจารย์วิทย์เหมือนอาจารย์วิทย์รู้เลย แล้วมันมาตรงกับสิ่งที่ตัวเองไปประสบมาหลายๆวัดไปเจอมาหมดเลย ยันอินเดีย ยิ่งอินเดียยิ่ง ยิ่งหลอกลวง นะเกี่ยวกับ นักบวชที่แหละ อินเดียก็มีแต่นักบวชพระไทยเรานี่แหละไปอยู่ ทุกคนก็บวชไปเพื่อหาลาภสักการะ นะ ผมเจริญมาได้เพราะคุณธรรมนะ แต่ที่ มันเป็นอย่างนี้เพราะลูกศิษย์ผมมันไม่สามัคคีกัน มันมักใหญ่ไปสูงมันโลภถ้ามันเดินไปด้วยองค์กรของเราก็จะเข้มแข็ง นะ มันไม่เข้มแข็งเพราะมันโลภไง มันอยากออกไปตั้งตัวจะออกไปทำไม เตือนมาตลอด รวมสามัคคีตัวทุกคนก็มาหาอาจารย์ก็บอกไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ แค่อยากจบภพชาติ <laughs> กูจะบ้าตาย คำพูดของมัน กับวันหนึ่งที่มันเป็น ผมพูดตั้งแต่ผมทำคลิปผมพูดเรื่องเดิมๆเสมอ นะแต่พวกคุณไม่เข้าใจ แต่คนพวกนี้มันพูดกับผมเนี่ย แม่งถ้าบันทึกเป็นเรื่องเป็นราวได้นะ ผมเอามาแฉนี่แม่งคนจะเห็นเลยคนจะรักผมทันทีเลยนะคนจะเกลียดพวกมันทันทีเลย เออ เดี๋ยวก็ทุกอย่างก็คงจะลงโทษมันเองอะแหละ นะ กรรมของมันเองจะลงโทษมันเอง โอเค แค่นี้แหละสาธุครับสวัสดีครับ